Sunnee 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 ก่อนอื่นนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ซันนี่มาก ๆและ
ขอบคุณมากค่ะ
สุขสันต์ครบรอบเดบิวต์ สิบเอ็ด ปีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ ไหนพี่ซันนี่หันหลังหนึ่งทีอะไรอยู่ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอะไรมาเหรอ
โอ้
เย้
เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ แต่เดี๋ยวขอหายใจก่อนได้ปะเขาเมื่อกี้แกล้งเราปะใช่ถูกปะให้เต้นสามรอบแล้วเหรอ ดีใจมากดีใจมาก พูดอีกร้อยร้อยครั้งก็ยังคงจะพูดคำเดิมว่าดีใจมากที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้กับน้องๆทุกๆคน ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะมาดูพวกคุณอีกในฐานะพี่สาวคนหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นเกรซหรือว่าเป็นเทรนเนอร์ใด ๆ เพราะเรารู้สึกว่า เราแค่เป็นคนที่เดินอยู่ข้างหน้าพวกคุณนิดเดียวเอง เราอยากให้ประสบการณ์พวกคุณมากกว่า ที่จะมาคอมเมนต์พวกคุณว่าพวกคุณต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า